สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโบรกเกอร์ Exness นะครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่ คนไทยนะครับให้ความนิยมสูงสุดนะครับ เป็นโบรกเกอร์ เก่าแก่ที่สุดนะครับของ ระดับ top ๆของ โบรกเกอร์ นะครับระดับโลกนะครับ สำหรับท่านใดที่ บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า Exness นะครับในช่วงของ กลางปีที่แล้วนะครับเขา ได้รับ Certify นะครับกองทุนชดเชยนะครับ ในกรณีที่พอร์ตมีปัญหานะครับก็สามารถที่จะ ชดเชยเงินของเรานะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น ยูโรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะจะมารีวิวนะครับว่า Exness นะครับยัง เป็นโบรกที่มีความ มั่นคงหรือว่ายังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวในส่วนของ เราสามารถที่จะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Exness นะครับแล้วเราก็ เข้ามาในส่วนของข้อมูลของเรานะครับเขาก็จะมี ในฟังก์ชันของ กองทุนชดเชยนะครับเอกสารทางกฎหมายแล้วก็รายงานทางการเงินนะครับเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกองทุนชดเชยนะครับ ก็ เราสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบนะครับคลิกเข้ามาตรงคณะกรรมการนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะมี โบรกเกอร์นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเช็ค U Broker นะครับ ซึ่งโบรกเกอร์นะครับมีค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับว่า สำหรับท่านใดที่ เทรดอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คได้ว่า โบรกเกอร์ที่ เราเทรดอยู่เนี่ย มีความเชื่อมั่นขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า มีโบรกเกอร์เยอะมากนะครับ โอเค ก็สำหรับ Exness นะครับ ก็เราก็คลิกเข้ามาตรง Certify ของเขานะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เขามี กองทุนชดเชยนี่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับยูโรนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ อาจจะมี ทุนเยอะๆนะครับก็อาจจะกระจายไปเทรดกับโบรกอื่นนะครับก็คือน่าจะประมาณอยู่ เจ็ดแสน นะครับ สองหมื่น ยูโรนะครับณตอนนี้นะครับก็จะประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของ ตัวนี้เรามาไล่เช็คดูนะครับ ก็มีความมั่นคงระดับหนึ่งนะครับสำหรับ Exness นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือ รายงานทางการเงินของเขานะครับ ก็สถิตินะครับเป็นสถิติชี้วัดนะครับว่า ในบริษัทของเขานะครับ มีการ ซื้อขายนะครับ ปริมาณการซื้อขายของ ซี เอฟ ดี นะครับทั้งหมด นะครับตั้งแต่ปี นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับจนถึง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ แล้วก็ล่าสุดนะครับของเดือนเดือนเจ็ดนะครับ ปริมาณการ ซื้อขายนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น แนวแนวแนวโน้มที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ประมาณ สามสิบ องศานะครับ ก็ เป็นตัวชี้วัดนะครับ การเจริญเติบโตของ Exness นะครับ เพราะว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ ค่อนข้างที่จะ อยู่มานานนะครับ ก็จำนวนลูกค้าปัจจุบันนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เขาก็มีลูกค้านะครับ เข้ามานะครับ ปริมาณที่เยอะมากนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะแตะอยู่ สามแสน กว่าบัญชีนะครับ ลูกค้านะครับ ทีนี้การถอนเงินของลูกค้านะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับไม่รวมการโอนภายในนะครับ ก็เป็น สถิตินะครับที่เขาพยายามที่จะ โปรโมทให้ลูกค้าเห็นนะครับว่าความเชื่อมั่นแล้วก็การเจริญเติบโตของเขานะครับ ว่าเขายัง เป็น ขวัญใจนะครับของ สำหรับท่านที่ ลงทุนนะครับ ก็ เป็น ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ โอเค ทีนี้นะครับในส่วนของอต่อมานะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของการ ถอนเงินนะครับ เขาพยายามที่จะ ในการถอนเงินเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ ทำการถอนเงินให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ถ้าเราดูจาก quarter ที่สี่นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จริงๆเราใช้เวลา สามสิบ นาทีเลยนะครับ ถ้าใครเทรด มานานนะครับ น่าจะประมาณ สี่ ห้า หก ปีที่แล้วนะครับ เราถอนเงินนะครับ ไม่เหมือนกับทุกวันนี้นะครับ เราต้องรอ เวลานะครับ หลังจากที่เรากด request นะครับ ประมาณ สามสิบ ก็ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็พยายามปรับปรุงลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง quarter ที่หนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เขาสามารถที่จะปรับปรุงนะครับ เหมือนเหมือนเราฝากถอนผ่าน เหมือนฝากถอนเงินปกตินะครับ เขาสามารถที่จะทำได้ในเวลาไม่นานนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ จากประสบการณ์ที่เคยถอนมานะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ spread นะครับ ก็ spread นะครับ ถ้าเป็นของ Exness นะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ ก็คือในช่วงของระยะเวลานะครับ ก็ของเขาค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับสำหรับตัว อี ยู อาร์ นะครับ ยู เอส ดี นะครับ ถ้าเทียบกับบล็อกอื่นนะครับ ที่เป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ spread ของทองนะครับ แต่ถ้าเราดูของของทองนะครับ ซึ่งเป็นสีส้มนะครับ จะมีช่วงระยะเวลาช่วงหกโมงแล้วก็เจ็ดโมงนะครับ ช่วงแปดโมงนะครับ ก็จะมีเหมือนกระโดดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ยังเป็นจุดที่ Exness ต้องปรับปรุงนะครับสำหรับเทรดทองนะครับ ก็ถ้าเราต้องการเทรดคู่ทองนะครับ ก็เราก็อาจจะลองพิจารณาโบรกอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเทรดเฉพาะโบรกเดียวนะครับ ก็สำหรับตัวพอร์ต standard นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมี spread ที่กว้างนะครับสำหรับทองนะครับสำหรับค่าเงินนะครับก็เป็นเป็นโบรกที่น่าสนใจนะครับโอเค ก็เป็นการรีวิวนะครับสำหรับในส่วนของโบรก Exness นะครับสำหรับข้อดีของเขานะครับ ก็เขาก็มีบัญชีฟรี swap นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีบัญชีที่มีฟรี swap ให้นะครับ ก็ลองไปพิจารณานะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับเทรดโบรกเกอร์ที่มีความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นระดับโลกนะครับของ Exness นะครับ เพราะว่าเขาเทรดมานานแล้วนะครับ ก็ของเราก็เป็นพันธมิตรนะครับกับ Exness นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้งานของ อี เอ ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะกดสมัครผ่านลิงก์ของโบรกเกอร์เข้าไปดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับให้เข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการตรวจสอบสถิติแล้วก็ความเชื่อมั่นของโบรกนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีมารีวิวนะครับ ให้ทุกท่านได้พิจารณาดูประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ